ผมพาชมบอนสีของรังบอนคอนหวัน อีกตู้หนึ่งนะครับตู้นี้ไม่ค่อยได้ถ่ายลงเลย เพราะว่าอยู่ในสุดเลย มันกลมักจะเป็นอะไรที่ถูกลืมนะครับถ้าเรา จัดเขาไว้หลบๆตู้นี้นี่ผมจะวางไม้ด่าง จัดไว้สักส่วนใหญ่นะครับ แต่กลับไม่ได้ถูกเอามา เปิดบ่อย หรือให้ได้ชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันตู้นี้มีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ตู้นี้ก็จะเป็นพวกไม้ด่างขาวที่ใบบางๆครับ ใบที่ไม่ค่อยแข็งหนามากนะครับผมจะเอาไว้ในตู้นี้สักส่วนใหญ่ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่โดนแดด น้อยหน่อย แดดไม่แรงจัดมากนะครับอย่างตรงนู้นนะแดดส่องเห็นไหมครับนี่เย็นแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นแล้วแดด <laughs> ส่องอยู่เลยตรงนี้นี่ก็ล่มหน่อย ผมก็จะเอาไว้เก็บพวก ไม้ใบอ่อนๆไม้ด่างที่ด่างจัดนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้เมล็ด ที่ด่างเขียวขาว มีเม็ดชมพู ยิบยับเดี๋ยวผมหาให้ดูว่าลูกอะไรเนี่ย ลูกแม่ด่างชมพูนะครับ ดี พี รหัสเขา แม่ด่างชมพู ก็จะเป็นพวกอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมือนเกาะเกร็ดนะเนี่ย ดูเหมือนเกาะเกร็ดแต่ว่า ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เนี่ยดูเหมือนเกาะเกร็ดเลย มีอะไรเกี่ยวข้องกับเกาะเกร็ดแน่ๆ ผมหาชื่อก่อนนะครับ ดี พี เหมือนกันนะครับ <laughs> พี่น้องกันนะครับอันนี้กับอันนี้ ใส่พ่อเกาะเกร็ดเข้าไปครับ แต่แม่คือลูกไม้ใบไทยด่างชมพู ใบดูเรียวคมกว่านะครับถ้าเป็นเกาะเกร็ดไม่ใช่ใบแบบนี้หรอกครับ มีเม็ดเม็ดปนปนมา นี่ก็เหมือนกันนะครับลูกไม้เมล็ดใหม่ โอ้อันนี้เป็นกอเลย <laughs> ยังไม่ได้แยกเลยนะครับ ก็มีใบขาวๆ เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่า บอนขาวเขาจะมา ถูกอยู่ตู้นี้เยอะ เพราะใบเขาบางโอ้ต้นนี้สวย ต้นนี้สวยดีนะครับ ต้นนี้กัดสีขาว เป็นกอเลยนะครับต้นนี้มีด่างขาวบนใบขาว นะครับ ผมเห็นมีท่าน ใดไม่รู้นะครับทำอีเหนา อีเหนาที่ด่างขาวนะครับเขาก็เรียกตั้งชื่อว่าอ่าวทองคำ อันนั้นก็คืออีเหนาแต่อันนี้คือใบบอน บอนผสมแล้วได้ด่างนะครับ ใบขาวด่างขาว ก้านนี่ชมพูชมพู เดี๋ยวผมต้องหาชื่อให้เขามั่ง <laughs> เขาอ่าวทองคำแล้วเราจะอ่าวอะไรดีนะครับ สวยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องอนนท์ณเมืองนนท์นะครับ ใครที่จำโพสต์เก่าๆของผมได้คลิปเก่าๆนะครับณเมืองนนท์ที่ต้นพุ่มใหญ่ๆครับ ย้ายมานะครับโอ้โห ประสบชะตากรรมในการเปลี่ยนที่ยุบหัวภาพลงไปหมดเลย เริ่มฟื้นแล้วครับณเมืองนนท์ของรังบอนคอนหวันนี่ใบใหม่มานี่สี ระเบิดระเบ้อเลยนะครับหน่อมาอีกเพียบณเมืองนนท์ ก็ยังคงใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ แต่ว่า ครั้งที่แล้วนี่ต้นสูงใหญ่อย่างนี้เลย <laughs> อันนี้ก็จะเตี้ยลง บอนด่างขาวเยอะครับตรงนี้ นี่ร่อนทองด่างนะครับเนี่ย นี่ ใครยังไม่เคยเห็นร่อนทองด่างนะครับที่รังบอนคอนหวันมีให้ชมแต่ยังไม่ได้มีให้แบ่งนะครับ <laughs> ยังไม่ได้แยกได้ผ่าเลยร่อนทองด่าง ขาวๆจั๊วๆจะอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับบอนที่ใบอ่อนๆก็ สังเกตบอนของท่านให้ดีนะครับ ว่าเขา ชอบแดดหรือไม่ชอบแดดหรือชอบร่มนะครับ บางทีอยู่แดดก็ไม่สวยนะครับ บอนที่อยู่แดดจัดๆก็ไม่สวยนอกจากสีจะไม่เข้มแล้วเขาก็ยังจะแบบว่าผิด เหี่ยวเหี่ยวอยู่ตลอดเวลาเลย สังเกตครับให้หมั่นสังเกต หลายท่านถามผมว่าเลี้ยงยังไงบอนถึงงามนะครับก็สังเกตดูครับ สังเกตดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงไหนไม่ดีนะครับ เราจับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีปุ๊บเราก็เปลี่ยนที่เลยถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ดีอีกก็ลองกลับมายังเก่า <laughs> ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ